เอาเท้าออกเอาเท้ามือขวา
มีคนมานั่งตักเรานะคะวัน
พี่น้ำตาลถือ
นั่งเลย
ของเยอะ จะนั่งไป เออ เย้
ได้ไหม
ได้แล้ว
มันจะคาดเดียวยังไงวะ
ไม่ต้องขาด
สพเมืองขอน
ไม่มันจะข้าง
ก็บอกว่าคนเต็ม
ฮะ คาดก่อน
ไม่ต้องคาดก่อนไง
ไม่ค่ะ คือเขาจับตั้งแต่ขึ้นอัดแปดแล้วค่ะ
เป็นหนังซี่แกมอ๋อนาก่อนเดี๋ยวลองเพลง
ไปลองเหมือนพี่กล้วยเป็นกังวลไง
จัง จังสิปล่อยเออ
เห็นทามใช่ไหม
พี่แกมันทางเรา อุ้ยจูบอีกแล้วจูบเสมอ พี่พี่เอา นั่งตักอะไร
ไม่ได้นั่งตักค่ะ
อะไร
ย้ำให้กันเด้อย้ำเอากันเด้อ
วันนี้มันเป็นวันหยุดของเรานะคะ เราก็เลยจะไป
เต็ม
เซ็นทรัล
ลีโอดูรถให้พี่หน่อยมีไหม
เราจะไปเซ็นทรัลมีรถไหมใครก็ได้
ไม่มีค่ะ
เราจะไปเซ็นทรัลกันนะคะ แล้วเราก็จะไปซ้อม
แต่ระวังแมงกะไซ
วันนี้ซ้อมสองทุ่มครึ่งนะคะ เราต้องไปถึงประมาณสองทุ่มนะคะ เพราะว่าเขานัดซ้อมเต้นสองทุ่มครึ่งจนถึงตีห้า
อ่า
โอ้ยแรงเกิน
ว้าวเรียน
แรงเกิน
เอาทำไมมันหนึ่งชั่วโมงเซ็นทรัลใกล้ๆเราเองนะ
เดี๋ยวทุกคนทุกคน
มันจากบ้านพี่ไงอุดร
ทุกคนจะต้องถามเราก็คือ เออที่ที่พี่ก้องไปถ่าย เอ็ม วี นะคะ น้องลีน้องซีน้องคอปเตอร์อยู่กับคุณย่านะคะคอปเตอร์ไม่มาเนาะชวนเราแต่ว่าคอปเตอร์ไม่มานะคะ แล้วก็
เซ็นทรัลเรา เราไปทางไหนวะ
แต่ก่อนเรียนก็เป็น เอฟ ซี คนนี้แหละ
สแตปไปทางไหน
ไปทางไหนอ่ะ
ตรงหรือว่า
หนูตรง
ตรง
ตรง
ค่ะหนูตรง
ค่ะ
ตรงหรือเลี้ยวซ้าย
ตรงตรงค่ะ
ตรงอ๋อ
แล้วก็แล้วก็เราแล้วก็เออ
แต่ถ้าเราตรงเราจะได้เลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่ง
คนอื่นก็ไปกับพี่บิ๊กนะคะทุกคน
ใช่แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายเลยเราก็จะไม่ได้เลี้ยว เลี้ยวอยู่ดี
พี่ก้องวายุ
คนนี้ร้องเพลงเพอมาก
พี่พี่ก้องวายุ
แฮปปี้พาร์ตี้นี่เหรอ
พี่ก้อง
อะไรเขาร้องเพลงอะไร
แฮปปี้ปาร์ตี้นี่เหรอ
เคที่เคที่เหรอ
So you hey you much อะไรสักอย่างนี่แหละ ที่นางเป็นเอ่อพีระมิดน่ะนะ
นี่เมนอยู่หรอ
มันมี
อ๋อ
อ๋อ มันมีเคที่กับ
อีอันนั้น
เคที่เพอร์ลี่กับ
แล้วนางก็ร้องเพลงอะไร
กับไคเลอร์ กับอะไรไคเลอร์นะ
Taylor Swift เหรอ
ไทเลอร์สวิฟ
Taylor Swift
เทเลอร์สวิฟนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเซ็นทรัลเราก็มีซ้อมตอนสองทุ่มครึ่งนะคะซ้อมเต้นซ้อมการละครซ้อมอะไรหลายๆอย่างนะคะ คนคนอื่น
นางร้องเพลงอื่นได้ไหม
คนอื่นที่ไม่ได้มาก็คือพี่พี่เขาไม่ว่างนะคะบางคนก็อาจจะไม่มาเนาะ ตอนนี้เรา
ขอเล่นหน่อย
แป๊บนึงนะ
กี่บาท
เก้าพันแปดเก้าพันสี่ สวรรค์นาฬิกา
เปิด
กดกดกดปุ่มมาข้างอ่ะปุ่มมาข้าง ข้างมือฝั่งนี้เออกดเปิดแบบปุ๊บเออ เรียกอะไรไม่ได้ ต้องเป็นลิขสิทธิ์แน่เลย
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่ไม่ได้อะไรมากหรอก ซีแกมอันนี้มาทำไม พี่เด็กมานั่งตักก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะคะ
กล้องหลังทำไง
อ๋อคุณครูชินจังไปไปทำธุระที่อำเภอนะคะบางคนอาจจะถามว่าคนนั้นคนนี้ไปไหนเนาะเขาก็ ก็ไม ว่างกันนะคะ ตอนนี้ก็มากันเท่านี้นะคะจะสนิทกันเต็มรถยูว่าแบบว่าติ
ผัดมาอยู่ปากกระป๋อง
อุ้ยลีโอคือแบบ
เฮ้ยสงสารพี่น้ำนะเมื่อกี้
ออร่าแบบว่า
ทำไม
สงสารพี่น้ำกลัวจะไม่ได้ไป
ไม่ตอนแรกว่าจะไปแล้วนะว่าจะไม่รอละ
เออ
โทรไปโทรไปไม่รับไง
โทรไปไม่รับเพราะว่า นอน
นอนหมด
ใช่เห็นไหมบอกแล้วเนี่ยต้องนอนหลับแน่นอน
นอนหลับ
วันนี้ก็จะทำเล็บสี
แล้วแม่นกไปปลุก
สีเนื้อ
คิดอยู่ว่าจะทำเล็บดีไหมหนูจะทำเล็บดีไหมพี่แต่ถ้าหนูทำคนคนอื่นก็ไปเดินเล่นรอเลยนะ
จำก็จะทำสีเนื้อ
ถ้าทำก็จะทำด้วยกันนะพี่จักรเนาะ
พี่มีสีนะพี่ทาให้
ไม่จะเอาเนื้อ ให้เขาทาให้จะดีกว่า
เนื้อเนื้อวัวเหรอ
สีแดง
ไม่ใช่สีเนื้อ
โอเคนะคะทุกคนนี่แหละ
สีออกชมพูชมพูอะ
วันว่างเราก็ทำอะไรแบบนี้แหละเราก็ไป
ชมพูส้ม
นะกินกิน
เที่ยวกันนะคะโอเคบ๊ายบายดู เอฟ ซี ก่อน บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย ขับรถอยู่บ๊ายบายเลยค่ะ
บ๊ายบาย
คนนี้ก็คือคนที่ แต่งหน้าเป็น ที่เจ๊ไฟสองแล้ว
เป็นดำดง
เป็นทุกอย่างตอนนี้อ่ะ
เป็นทุกอย่างแล้วนะคะโอเคบ๊ายบาย
ออเดอร์รวมมากขอบคุณทุกคนที่สั่งซื้อด้วยนะคะเราจะรีบสั่งส่ง
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
พอพี่อุ้ยแพ็คคนเดียว
จะได้ให้พวกเธอแพ็กนะ ต่อไป
เอาออกให้ได้ไหม
ค่อยออกไปก่อนนะ
เอาออกเลย